ำทีมโดยครูพีมนะครับผม
อ๋อไม่ใช่
แล้วก็
นุกธนด
น้อง นุกธนดล
ล เตะตะกุ
เตะ เฮ้ยใครวะพี่สิงห์พี่สิงห์สวัสดีครับ
โอ้พี่สิงห์ตัวนี้
โอ้
สีสวัสดีครับ
ไอ้สิงห์สวัสดีครับ
วันผู้ใด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ผู้จัดการทีมผู้จัดการทีม
หน้า หน้าตาพอกำกาเดินช้าอีก
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผม เชิญครับสวัสดีครับ
ก็เป็นยังครับไว้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบขอบคุณมากๆครับ
สวัสดี <laughs> ไปครับ
บัดเฮ้ามาเสียงกรีดคือว่าดังปานนี้วะ
เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ
ข่าวดีข่าวดีจากผู้จัดนะฮะทีมนี้ใครแพ้ทีมนี้ใครแพ้ถอดกางเกงนะครับ
อ่ะ ไม่ฟิตเมื่อวานจัดไปสองดอก จัดเผื่อ
ได้ยินเอียงแต่งเมียเตี่ย
ฮะ
แต่งเมียเตี่ย
ไม่ได้แต่งมั่นไว้ก่อน
เฮ้ยเขาบ่อยู่ดอก
วันนี้เอามาไหม
วันวันนี้ไม่เอามาเมื่อวานจัดไปสาม
หรอขอคลิปเป็นไม่ให้ถ่ายถ่ายคลิปมาให้เลย
สาม สามสามคืออะไรวะ
เตะตะกุมตอบอกส่งคลิปให้หน่อย
สามเทีย เออ
วันนี้ที่ขอนแก่นมีอะไรไหมวันเนี้ย
ไม่มี
มึงมามึงอีผ้ากูไปกินปลาหมึกมึงอีผ้าไปกินย้ำเถอะ
นี่ว่างแล้วนี่
โอเค
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บไปกินได้ขนาดนี้เว้ย
มัน มันแมนเพราะเอาพระมาเตะบอลเนี่ย แล้วมันก็ใส่เสื้อสีส้มด้วยนะ
ไม่ใช่อะไรหรอกผมผมเห็นคนโกนหัวไม่ได้
อ่ะทำไม
ผมเป็นคนที่เห็นโกนหัวไม่ได้
ทำไม <laughs> ไอ้นั่นไอ้นั่นนะ
เฮ็ดเด้อเบิ่งทั่วเด้อเตะเด้อ
Test ให้นักกีฬา warm สักห้านาที
อย่าไปทัวร์อย่าไป
พร้อมเลยพร้อมเลย
เอา
เป็นไง
พร้อมเลย
warm warm warm
วันนี้พี่สิงห์วันนี้พี่สิงห์มาเป็นเป็นโค้ชเป็นโค้ชเราไปลงเตะ
ถ้า
ใช่ครับ พอดูสภาพแสงอาทิตย์แล้วพี่น่าจะไม่ไหว
พี่สิงห์เป็นโค้ชเหรอ
ครับ แมนครับ
กูมองเห็นอนาคตทีมมึงแล้ว <laughs> ไม่ต้องบอกก็ได้ว่าจะแพ้หรือชนะ
เมื่อกี้ทีมพี่ชนะหรือแพ้
โอ้ยมันไม่ต้องถามหรอกเรื่องเนี่ย
ชนะ
ชนะอะเนาะ เออ
ไปไปครับทีม จี เอ็ม เอ็ม ไปพักก่อนไปพักก่อนแล้วมาเตะรอบชิง
ได้ได้ครับ
นะครับ
เอายัง
แล้วเจอกัน
สวัสดีทักทาย เอฟ ซี บ้านสิงห์ทุกทุกท่านครับ ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยครับ สุดยอดสุดยอดนะครับ
โอ้
เมื่อยน้ำมันได้เดี๋ยวนี้
เนาะ โอ้ ผู้พากับเมื่อยไปน้ำแล้วล่ะครับ
ครับผม
โอ้ลำมวยก่อน
นี่แกปเปอร์พีค เดี๋ยว
อ่าบอกเขาลงครัว
ผมรู้สึกว่าเบนซ์เมืองเลยจะอ้นวัวมากเลยนะวันนี้รู้สึกว่าเขาจะแค้นหนักกับใครก็ไม่รู้
เออ
แกปเปอร์พีคดวลกับครูก๊อฟครับ โอ้ย
โอ้โห
ไปแล้วไป
โดด
ไป
แล้ว
น้ำโดดน้ำ
แล้ว
ไปใส่ละ
โดดน้ำโดดน้ำ
ไป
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 แล้ว
ใส่ละ
โดดน้ำเลยนะ
ไปใส่ละ
โดดน้ำโดดน้ำโดดน้ำ
อันไปใส่ละไปใส่ละขึ้นต้นไม้
โดดน้ำอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่
โดดน้ำมาไปซ้าย
วัดฟ้าวัดฟ้า วัดฟ้านะครับนะ
ไปซ้ายมาก่อนครับมาก่อน้
โอ ยมันก็ดีใจครับโพดไม่ยังน่ะได้ยังวะน่ะ
บ่เมียบ่ครับ โอ้
เตะไม่เหนื่อยครับแต่เหนื่อยวิ่งครับ
โอ้
แล้วแต่ภาคกันเมื่อยเพื่อแห้งเลยโอ้
มาแล้วครับคนยิงคนที่
สี่
สี่ของทีม จี เอ็ม เอ็ม ครับ
ครับผม
ลำเพลินวงศกร
เอาเบิดแห้งมาดิเอาคานกลับมาบัดดิครับ
หอดไงมาเนาะบักแก็บเนาะไปนี่เนาะ ลำเพลินยิงเข้าเพื่อไปต่อครับ
ฟาดโอ้ มาขาขาวกักแตะ
ยิงไม่เข้าแพ้เลยไหมนี่
ยิงไม่เข้าแพ้เลยใช่ไหมครับ
อ่าต้องยิงเข้าเพื่อไปต่อครับเพื่อไปลุ้นคนสุดท้าย
ใช่ไหม ผมไม่ได้นับเลย
ลำเพลินเดินแล้วย่องยักยักยัก
เลย
ยิงโอ้
โอ้
ยยิงทะลุตาข่าย
ตาข่ายขาดเลยนะครับ
คนสุดท้ายของบ้านสิงห์ใครครับคนสุดท้ายของบ้านสิงห์
ไปลงบวก ไปลงบวกไปลงบวก
ดู
โอ้ยมา
ย่านหมาอะไร ออกมาแม่
เจ้ากล้วยเจ้ากล้วย
อัดฉีดนุกธนดลหนึ่งร้อยบาทจากพี่เจนแก๊งลอยเปนุกปายอัดฉีดนุกธนดลสองร้อยบาทจากพี่ไอแม่ปูพี่บีอัดฉีดแอนดิวหนึ่งร้อยบาทจากพี่ดาวนครปฐมครับ
ออกมาออกมาอ๋อ
เฉากล้วยเฉากล้วย
คนสุดท้ายของ
เฉากล้วย
เฉากล้วย
ทีม
เฉากล้วยออกมาลูกเฉากล้วย
เฉากล้วยมันไปพูดแล้ว
นุกธนดลยิงเข้าเพื่อชนะ
ลุกธนดล ยิง
โอ้ประแมนแมนยิงเข้า
ยิงเพื่อนำ ยิงเพื่อนำหรือเปล่า
ไม่รู้ลูกนี้ดูก่อนยิงเดี๋ยว
โอ้
เออ
ไปแล้วครับไปแล้วครับจะไปแล้วครับ
ไม่หลุดครับดิ้นไม่หลุดแน่นอนแบบนี้
เอาสี่ลูกครับลูกสี่เอาตายตายเอาทางนี้เตรียมบวกน้ำรอ
ตาย เออ
นะครับ
เรียบร้อยครับ
โอ้
เรียบร้อยเสียสีประมุ่นข่อย
เออ
เอาผมผมพูดถึงเอา
เออ
โอ้ยถ่ายรูปพร้อม จบหรือยังครับกรรมการ
ยังเลย
ยัง
ยัง
ยังครับยังอีกคนหนึ่งนะครับ
อ๋อยังอีกคนนึงอีกคนนึง
อีกคนหนึ่ง
ป๊อปนพรัตน์นะครับ
ยิงเพื่อนำ
โอ้โหโอ้ยไป
ผมบอกแล้วคนสุดท้ายผมขอคนนี้ครับ
ป๊อปนพรัตน์มหาโจรครับ ยิง
ใส่มาใส่มาเต็มสูบเลยวันนี้บอก
ยิง ยิงเข้าเพื่อชนะใช่ไหม
โอ้ โอ
โอเคครั้บ ไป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 
แฟนๆก็อย่าล้ำอย่าล้ำเขตที่เรากั้นเข้าไปนะครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านนิดนึงครับ
อ่า โลโลทีมเสื้อสีสีส้มชนะครับ แพ้แล้วเหรอ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยสวัสดีทาง live stream ด้วยนะครับวันนี้ขอโทษที่มาช้าด้วยเมื่อกี้ไปไหว้หลวงหลวงหลวงตามหาบัวให้ให้ทีมสิงห์มิวสิกชนะ
ผลเป็นไง ผลผลเป็นยังไง
ผลไปไปถึงวัดปุ๊บประตูวัดปิดครับ โอ้ต้องรอดูต้องรอดูนะครับ
ครับคู่นี้ จะเป็นสิงห์ เอ พบสิงห์ บี แต่บังเอิญเสื้อมันสีเหมือนกัน
อ๋อ
ทีมสิงห์ เอ เลยเสียสละถอดเสื้อ
อ
ชิงกันเองครับชิงกันเอง
๋อชิงกันเอง
นะครับ
อันนี้คือชิงชิงที่หนึ่งเหรอครับ
ชิงที่หลุยครับผม เพราะว่าที่หนึ่งทีมรวมศิลปิน จี เอ็ม เอ็ม เขาเอาไปแล้ว
อ๋อ
อ่ะยังไงขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับปายปายโอริโอครับ วันนี้น้องมานะครับวันนี้น้องมาแล้ว เดี๋ยวน้องไปเป็นโค้ชไปเป็นโค้ช เอาคือว่าสื่อสตาร์ทไหมคือว่าใส่สตาร์ทมา
กรรมการพร้อมแล้วนะครับคุณพิมพ์กรรมการลงไปแล้วโอเคครับ
โอเคครับครึ่งละสิบนาทีสิงห์เอ
เครื่องละสิบนาทีโอเคครับ
พบสิงห์บี
สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วครับ
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วครับ
ผมนึกว่าใครเป็นอะไรนะครับเมื่อกี้เป็นแฟนลุกฮึบเลยผมตกใจ <laughs> โอ้ แบบนี้ครับมันต้องสุดๆแบบนี้ครับคุณปอครับ
<laughs> มันจะนะครับมาเชียงเพลงไม่ผิดหวังนะฮะ
ตอนแรกเราตั้งว่าเวลาเราจะไม่เกินประมาณสี่โมงนะครับคุณพิมพ์
ครับผม ครับไม่เป็นไรครับ
ณเวลานี้ สิบแปดนาฬิกาแปดนาทีนะครับ